มาครับ
อืม
นี่คุณเหมียวแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชื่อเหมียวใช่ไหม
เหมียวค่ะ
อ๋อ
อันนี้อภพลน้องชายพ่อผมครับ อันนี้น้องเพียว ลูกสาวอภพล
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ
เพียวเขาเพิ่งกลับมาจากอิตาลี ไปอยู่มิลานมาเกือบปีใช่ไหมลูกเนาะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
อ๋อเนี่ยวันนี้อาก็เลยพาเขามาออกรอบที่นี่
อ๋อครับ
สนามที่นี่ดีมากเลยนะคะมาครั้งแรกก็ติดใจเลย
อืม
พี่เหมียวล่ะคะชอบตีกอล์ฟไหม
อ๋อ เหมียวตีกอล์ฟไม่เป็นนะคะ
อืม
อืมแล้วพี่เหมียวเล่นกีฬาอะไรคะ sport club ที่นี่ก็ดีนะคะไว้จะได้มาเล่นด้วยกัน
อืม ใช่ใช่
ปกติเหมียวโดดเชือกค่ะ
อืม โดดเชือก
คุณเหมียวเขาชอบโดดเชือกเป็นการออกกำลังกายนะครับอา
อ๋อ
เพราะว่าเป็นนักเขียนก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปออกกำลังกายข้างนอกเท่าไหร่นะครับ
อ๋อหนูเป็นนักเขียนเออน่าสนใจเออพอปานเทพว่างๆก็ชวนเหมียวเข้าไปเที่ยวที่บ้านใหญ่บ้างสิ
ค่ะ
คุณปู่คุณย่าน่าจะชอบ <laughs> อ้าวอืม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับอา
ขอให้โชคดีนะหลานทั้งสองแล้วว่างๆเจอกันอีกนะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ้าเหมียวขอบคุณปานเทพเออ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ พี่เหมียวเขาดูน่ารักดีนะคะคุณพ่อ
คุณอาน่ารักนะคะ น้องเพียวก็น่ารักเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมคุณปานเทพถึงบอกเรื่องนี้กับที่บ้านล่ะคะ
ที่ผมปิดเรื่องนี้กับที่ทำงานน่ะ เพราะผมไม่อยากให้คุณเหมียวโดนนินทานะครับ แต่ว่ากับครอบครัว ผมไม่มีเหตุผลอะไรต้องปิดบังนี่
โห พี่โจ้อยู่ชั้นดาดฟ้าเลยเหรอคะ
ใช่ พี่ชอบอยู่เงียบๆอะ ห้องก็เล็กและรกไปหน่อยนะ พี่ยังหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แอรีนอะมาขอรบกวนพี่โจ้แค่วันเดียวนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวแอรินอะนอนข้างบน เดี๋ยวพี่นอนข้างล่างเอง
ขอบคุณมากนะคะพี่โจ้
ครับ
งั้นเดี๋ยวแอรินขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เหนียวตัวมาทั้งวันแล้วอะ
ห้องน้ำอะอยู่ทางนู้นนะ ส่วนสวิตช์ไฟอยู่ด้านใน
โอเคค่ะ